จังหวัดพังงาจัดการแข่งขันชกมวยการกุศลเพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างอุทยานใต้น้ำและแหล่งปะการังเทียม
จังหวัดพังงานะครับในมวยนี้ติดตามชมนะครับเราติดตามชมคู่แรกกันเลยนะครับบอดี้
เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บริเวณถนนหน้าเขาหลักเซ็นเตอร์ อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา นายธำรงเจริญกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจำนวนมาก ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันชกมวยการกุศล เพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างอุทยานใต้น้ำและปะการังเทียม โดยมีดรพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ สสแบบบัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคเพื่อไทยเป็นประธานในพิธี ดรพร้อมพงษ์กล่าวว่า การจัดการแข่งขันชกมวยในวันนี้ เพื่อหารายได้ในการดำเนินการสร้างอุทยานใต้น้ำและปะการังเทียม ซึ่งจังหวัดพังงา มีชายฝั่งทะเลที่สวยงามต่อเนื่องจากจังหวัดภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดระนอง ขณะนี้มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพังงาเป็นจำนวนมาก และจังหวัดพังงาจึงได้ทำโครงการสร้างอุทยานใต้น้ำและปะการังเทียม เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเพาะพันธุ์สัตว์น้ำใต้ทะเล และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ดรพร้อมพงษ์กล่าวอีกว่า ขณะนี้มีหลายหน่วยงานได้สนับสนุนงบประมาณแล้ว โดยนายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้อนุมัติงบประมาณยุทธศาสตร์จังหวัดสนับสนุนโครงการจำนวน สาม ล้านบาท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบจ.พังงา เทศบาลเมืองตะกั่วป่า เทศบาลเมืองพังงา รวมถึงเทศบาลตำบลและอบต.ในพื้นที่จังหวัดพังงาอีกจำนวน สองล้านห้าแสนบาท สมาคมธุรกิจการโรงแรมและการท่องเที่ยวในจังหวัดพังงา สมาคมประมงในจังหวัดพังงา สภาอุตสาหกรรมในจังหวัดพังงา รวมถึงภาคประชาชนร่วมบริจาคอีกจำนวน สี่ ล้านบาท กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมสมทบจำนวน สิบ ล้านบาท โดยจุดที่จะวางปะการังเทียมมี สอง จุดคือ จุดแรกที่เกาะพระทอง เป็นที่วางเรือรบหลวงพระทองจำนวนหนึ่งลำ จุดที่สองคือที่บริเวณเขาหลัก เป็นที่วางเรือตอหนึ่งสาม และโบกี้รถไฟ นอกจากนี้ยังมีปะการังเทียมที่เป็นแท่งซีเมนต์สี่เหลี่ยมอีกจำนวนหนึ่ง รวมงบประมาณในการดำเนินการสร้างอุทยานใต้น้ำและแหล่งปะการังเทียม ทั้งหมด ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนบาท ซึ่งเป็นโครงการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับการดำเนินโครงการดังกล่าวเพื่อสนับสนุนให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในจังหวัดพังงา สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เข้ามาเที่ยวที่จังหวัดพังงา รวมถึงจังหวัดอันดามันมากขึ้น สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ทั้งในจังหวัดพังงาเองและประเทศเพิ่มมากขึ้น
คุณสมพงษ์เราพิเศษด้วยครับที่มาแสดงความยินดีกับ